ที่สหกรณ์กองทุนสวนยางอำเภอบ่อทองชลบุรี เคยประสบปัญหาเรื่องต้นทุนด้านพลังงานในการอบยางแผ่น แต่เมื่อพวกเขาได้หันมาใช้เตาอบยางแบบใหม่ ก็หมดปัญหาเลยครับ
เรามีการรวบรวมยางแผ่นเนี่ยได้ปริมาณเยอะมากปีหนึ่ง สามสี่พันตันเนี่ยเราก็เลยมีความคิดว่าจะจะนำยางแผ่นดิบเนี่ย ไปไปเพิ่มมูลค่าด้วยการอบรมควันเป็นยางอบรมควัน คือเริ่มแรกเนี่ยเราก็ สร้างเตาอบรมควัน ซึ่งมันใช้ฟืนเยอะมันไม่ค่อยประหยัดพลังงานแล้วก็มีปัญหาเรื่องของเขม่าเรื่องของสะเก็ดไฟซึ่งเข้าไปในตัวเตาแล้วก็จะมีโอกาสที่จะไปติดไฟกับยางพาราที่เราอบจึงได้มีการประสานไป ไปทาง ไอ แท็บ ของสวทช ให้เขาจัดหานักวิชาการเนี่ยเข้ามาช่วย
วะว้าว นักวิชาการที่พูดถึงนั่นก็คือ อาจารย์ธวัชชัยนี่เอง อาจารย์ฝีมือดีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระจอมเกล้าพระนครเหนือนี่แหละครับ ที่เข้ามาช่วยเหลือ และอาจารย์ธวัชชัยก็ได้อธิบายให้เราได้ทราบ ถึงข้อแตกต่างระหว่างเตาแบบเก่า และเตาอบยางแผ่นแบบใหม่ครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไง เตาแบบเก่าจะใช้วิธีการเผาไม้ฟืน แล้วเอาความร้อนเข้าไปในห้องรมควันโดยตรง ซึ่งมักจะเกิดปัญหาไฟไหม้แผ่นยางเป็นประจำ และที่สำคัญคือระหว่างที่ความร้อนผ่านเข้าไปในห้องรมควันนั้น ก็สูญเสียความร้อนไปด้วยทำให้ต้องใช้ไม้ฟืนเยอะ ส่วนเตาประหยัดพลังงาน นั้นใช้วิธีการแลกเปลี่ยนความร้อน โดยแยกห้องเผาไว้ด้านหลัง แล้วให้เฉพาะลมร้อนเข้าไปในห้องอบ และเมื่อลมร้อนกลายเป็นลมเย็นก็จะถูกดูดออกจากห้องอบ แล้วถูกนำกลับมาใช้งานอีกครั้ง โดยนำมาผสมกับอากาศ และผ่านการแลกเปลี่ยนความร้อนใหม่ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนควันร้อนที่ถูกปล่อยทิ้งไปทางท่อ ก็จะมีวาล์วสำหรับดึงควันเข้ามาผสมกับลมร้อนที่ชุดแลกเปลี่ยนความร้อน แล้วค่อยดันความร้อนเข้าไปในห้องรมควันอีกครั้ง
เทคนิคที่แตกต่างอย่างหนึ่งของเตาประหยัดพลังงานก็คือเรามีการนำลมร้อนกลับจากห้องลมมากลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งซึ่งโดยปกติเนี่ย ถ้าเราใช้ในการลมยางเนี่ยลมร้อนที่ส่งเข้าไปเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงแค่ประมาณ สี่ถึงห้า องศาแค่นั้นในวันที่สองหรือสามเป็นต้นไปเนี่ยฉะนั้นความร้อนที่มีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่อุณหภูมิมากกว่า สี่ถึงห้าสิบ องศาอยู่แล้วเราลองกลับมาให้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเรามาให้ความร้อนซ้ำใหม่อีกนิดเดียวเราก็สามารถวนความร้อนกลับไปกลับมาซึ่งมันจะทำให้ประหยัดพลังงานมากกว่าเตารุ่นเก่าครับ
ว้าว้าว นอกจากจะช่วยประหยัดพลังงานแล้ว ยังช่วยประหยัดเวลาในการอบและรมควันได้อีกด้วยนะครับ เพราะการอบยางที่นี่เขาใช้เวลาแค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นที่อื่นเขาต้องใช้เวลาถึง ห้า วันเลยทีเดียว
ผลผลิตเราก็จะได้เยอะขึ้น การใช้จ่ายก็น้อยลง ค่าฟืนก็น้อยลง ค่าคนเข้าเตาทุกอย่างมันมันมันตามลงมาของของในตัวของมันเสร็จนะฮะ
การนำเอาเทคโนโลยีและหลักการทางวิศวกรรม เข้ามาช่วยออกแบบ แล้วก็สร้างเตาอบยางแบบใหม่ ทำให้ต้นทุนในการผลิตลดลง จึงเท่ากับว่าเป็นการสร้างโอกาสให้กับสมาชิกสหกรณ์ได้มีกำไรมากขึ้นครับ